พายายายมาเที่ยว วัด อันนี้วัดศรีสะอาด วัดศรีสะอาดพี่น้อง พายายกงยายไล่ ยายบน
โอ้ยจนว่าเก่าเบิดเห็นบ่แม่แม่เห็นบ่เก่าเบิด
ยายแสง มาเที่ยว
โอ้ยลูกมา
มาเที่ยววัดศรีสะอาดจ้า
โอ้ย
นี่แหละ
แม่บ่มาจักเที่ย
แหล่งท่องเที่ยวใกล้บ้านพี่น้อง
ผู้มันเป็นวัดบ้าน
สวยงาม อันนี้เป็นวัดบ้านจ้ะ
วัดบ้านนี่เนาะ
อันทั้งนี้อันนี้เป็นนั่น เจ้าแม่ตะเคียนทองจ้ะ
บ่
พี่เห็นบ่
ย่างไปเบิ่งก่อนก็ได้
นี่นี่มาเบิ่ง
อืม
แม่มาเบิ่งแม่ตะเคียน
มาเบิ่งก่อนก็ได้จ้ะนี่
นี่ต้นตะเคียนใหญ่เพิ่นมาเบิ่ง
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
บ่ขอบ่เฮา
สาธ
ขอไดุ้จ้ะขอได้
แม่นบ่ขอเพิ่นก็ให้เฮาคือเก่า
คันเฮามาแล้ว
แม่นเฮาบ่หาแต่ขอเพิ่นก็ให้เฮา
เออเด้ อ แม่นอยู่ อยู่นำพาวาสนาทรงนำมาพ้อมาเห็น
เดี๋ยวเบิ่ง ตะเคียนเขาตามเก็บเป็นงาม
แบบเก่าแก่แหมเก่าแก่แหมยายบน
อืมเก็บมันงาม
เห็นบ่ต้นใหญ่จ้ะ
โอ้ยมันตกแต่น้ออาดาดเลย
แม่ตะเคียนใหญ่
แม่งามแท้
บุญเห็นบ่เขาจะเอาชุดมาถวาย
ได้จ้ะได้
ก็สิได้แต่เพิ่นบ่แพงดอก
อืม
บุญให้ บิดามารดา
คันเฮาอยากทำบุญเฮาก็ทำบุญได้ ตู้เฮาก็ส่งไปนำตู้ไปรษณีย์
ทำก่อนเด้อทำก่อน
ส่งบุญไป อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร อันนี้หลายช่องเด้ ไปรษณีย์อันนี้ ส่งบุญให้บิดามารดา
เออสิเอาให้บิดาเอาเอาให้บิดามารดานี่ล่ะ
ผู้มีพระคุณ จ้ะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรก็ได้
เออ เท่าใดบาทก็ได้แม่นบ่
เท่าไรก็ได้ค่ะห้าบาทสิบบาทสองบาทสามบาทก็แล้วแต่เฮาศรัทธาตามกำลังศรัทธา
เออ อืม
แล้วก็ชำระหนี้ สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟเพิ่น
อืม
อันนี้ตู้บริจาคไปรษณีย์บุญส่งบุญถึงคนที่คุณรัก เนาะดีเนาะ นี่
เออผู้ขาทำบุญให้
แล้วแต่เฮา จ้ะเฮาก็ทำบุญ อันนี้อันนี้ให้บิดามารดา
ให้ ให้ให้แม่ปิว
ผู้ ผู้มีพระคุณ
ให้แม่ปิวซออาลีเด้อ ให้แม่ปิวอยู่ไสก็ให้มารับบุญลูกชายลูกเต้า
จ้ะ แม่ปิว
อุทิศให้เด้อแม่ปิวซออาล
ช่ออาเลียว แม่ปิวซออา
ี
สาธ
ลี
ุ
สา
สาธุ ผู้
จ้ะ
ธุ
ข้าให้สันติไสยดำเด้อ
บิดามารดาผู้มีพระคุณอันนี้อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรจ้ะ
อุทิศให้ จะใช้ก็ได้บ่น้องเนาะ
ได้จ้ะได้เบิด ก็ได้บุญคือกันเบิดเฮาทำบุญแล้ว
คุณพ่อคุณเห็นบ่
จ้ะ
ลูกเจ้าแม่ตะเคียนทองอันนี้
อ่ะเห็นบ่ มาก็ได้ทำบุญ
ให้สันติไสยดำ
จ้ะ
คนจากหยังหมน
อันอันนี้บริจาค
ค่าน้ำค่าไฟ
เออซอยค่าน้ำค่าไฟ อันนี้อันเสี่ยงดวงตัวนี้
เออแม่นอยู่
บ่ใส่ละเส้น
อธิษฐานเสี่ยงทาย นี่
ค่าน้ำค่าไฟ
นี่พอแต่เฮาหยอดเงินไปปุ๊บนี่ก็สิเรียนว่าเฮาฮอดเลขใดเฮาก็อ่านมึง
โอ้
คือคือเสี่ยงเซียมซี่นี่แม่จ้ะ
โอ้ยเอา เออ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 
อืม
เอาตัวลงเฮ็ดก่อน
มึงกันนะ
อันนี้เอิ้น
ตัวเฮ็ดตัวเฮ็ดก่อน
เสี่ยงเซียมซี
อธิษฐานซะก่อนแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
ที่บ่ได้ขยาย
แต่ว่า
อืมบ่บ่บ่ได้เขย่าแบบว่าเฮาหยอดซื่อๆ
เออ
กันน่ะหยอดเหรียญหรือหยอดหยังหยอดแบงค์ยี่สิบโอ้หยอดแบงค์หยอดแบงค์อืม
เออพอดีพอดีพอดีเด้อบุญนำพาวาสนา
ยี่สิบห้าสิบร้อยก็ได้
ส่งผู้ข้าได้มาพ้อมาพบ
จ้ะ
ผู้ข้าสิเสี่ยงดวงวาสนาปีนี้สิเป็นจั่งใด
บ่ได้เอาเหรียญบาทมานำเนาะเป็นเหรียญบาทหลายๆ
เอาปี เอาปีพ.ศ.
สองพันห้าร้อย
สองร้อยสิบเก้าเนาะ
ปีหน้าพุ่นบ่เสียงเบิ่งปีหน้าบ่
ปีนี้ปีนี้สิบแปดบ่
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เหรียญมานำหลายๆนี่
เออ
ปีนี้
แต่จักว่าบ่ปานใดล่ะจะเอาเอาเอาสิบเก้าซะเนาะเอา
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
เออปีหน้าเนาะ
จ้ะ ปีหน้าจ้ะ
เอาสองพันห้าร้อยสิบเก้าเด้อ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า
เออหกสิบเก้าเอาหกสิบเก้าล่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เออเอาคือลูกว่าล่ะเอาสิ
เดี๋ยวสิเสียไว้เป็นนั่งเอาเป็นนั่ง
เป็นจั่งใดบุญชะตาวาสนาส่ำนี้นี่บ่แค่นี้บ่
จ้าเอาหยอดเลยจ้ะ
จ้า
คือไสคือบ่ไปล่ะวะ
นี่เด็บฟองบ่แม่นแบบนี้มันบ่
โอ้
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
แม่ยับไปลูกสินั่งยับไปอีก แม่เอานั่งลงนั่งบ่เนี่ย เอาไปนั่งพุ่นบ่
วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
จ้า
จ้าเดี๋ยวสิจอด
เสี่ยงเซียมซี
อ่านให้เพิ่นฟังกันด้วยดาว
เดี๋ยวหอดเลขสิบสาม
สิบสามจ้ะ
เอาอ่านลูกว่าอ่านลูกบัดนี้อือ
เลขสิบสาม เอาดาวอ่านดาว
อี
อ้าวพอจะบ่เห็นหง
พี่นา
สิบสามนี่จ้ะ
ใส่
น่ะ
โอ้เพิ่นได้สิบสามมันเสียงอันนี้
จ้า
ใส่ยายนี่บ่
เออ
สิบสาม
เอา อ่านเอานั่งนี่อย่าโกงนั่งนี่
บ่เป็นหยังนี่ผู้นั่ง
สิบสามเลขสิบสาม
ผู้นี้ก็ตาบ่ดี
บ่ได้บ่ได้เอาเลย
อ่านแห้งเลย
กำลังลุ้นกัน
อันนี้แห้งได้อีก
อ่านดังๆ
เซียมซีเลขสิบสามที่สิบสามความเปรียบเทียบ ความเปรียบเทียบปรึกษา
ในเวลา
ในเวลาคราวครั้ง ยังไร้ผลฤดูแล้งแห้งน้ำบำรุงตน เป็นเพราะฝนขาดไป ยังไม่มา
ยัง อย่าจรจากภาค
อย่าจ อย่าจรจากภาคที่จะมีทุกข์ อย่าจรจากภาคที่จะมีทุกข์ เวลายุคอย่าไป อย่าไปไกลเคหา ต้องน้ำค้างเย็นฉ่ำนำโชคนำโลคา ไข้วะนี่
ใช้ปัญญา
ใช้ใช้ปัญญา ก่อ กรรมให้ ขำคม แม้อยากมีบุตรรักตระหนักจิต ไม่ปกปิดบอกไว้ว่าไม่สม แม้นหวังพบผู้ใดในอารมณ์ อย่า ระทมพบเห็นเป็นแน่นอน ถ้าหาลาภทราบเกิด ประเสริฐได้ แม้มีหมายมุ่งอยู่คู่ คู่สมร ไม่ได้ ไม่ได้ กันทันที่เห็นปะไม่ได้กันทันที่
ไม่แข็งเฮ็ดบ่ไม่แข็ง
ที่อาวรณ์
ฟังอ่านอยู่
เป็นจบตอน ที่สิบสามยามมีเอ่ย
อาจ้ะ
หยอดได้บ่บัด
หยอดเลยจ้ะ
เดี๋ยวได้ไหม
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับ
เอาอย่า
มันจะเป็นดีเนาะ
พร อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
ยี่สิบสี่
เจ้าเอาเจ้าเอาปีใด
ยี่สิบสี่
เอาปีนี้บ่
แม่เอาปีนี้เนาะ
นี่จ้ะยี่สิบสี่
เอาปีนี้เลย ยี่ แม่นบ่นี่บ่
อืม
ยี่สิบสี่
นั่งตลอด
โอ้ยแม่แสนเอ้ามันสิบแปดดิจ้ะ
ฮะ
มันถึงสิบแปดดิ
ยี่สิบสี่
นี่บ่ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ ยี่สิบสี่
พยาบาลผู้เอามาดูแลก็บ่ปานใด
ตาบ่ปานใดเด้สิบ่
ยี่สิบสี่จ้ะผู้นั้นได้สิบสาม
บ่จ้างว่ามาอ่านเอาแว่นตามานำแหม พยาบาลกับพ่อพยาบาล
อันนี้มันเป็นหนุ่ยจัง ตาจังดื้อ
พยาหาเป็นหูตาไปเดี๋ยวดิ
ว้ายสิมันเคยมาให้เนาะได้แจกเฮ็ดซุ่มนี่เนาะ
ก็บ่เคยล่ะ
รู้จักเฮ็ดแต่ยัง
โอ้ยเขาคือบ่
ก็บ่เคยล่ะ
หรืออยากฉีกเอาหันก็ได้นี่นี่
ที่ยี่สิบสี่ นี้ว่า ช้าช้าหน่อย จึงจะค่อย จึงจะค่อยอหย่างนี้
เสิร์ช
เสิร์ชงานใน ความหวัง ผลที่ไกลจะใคร่รู้จงดูฟัง คิดยับยั้งรอไปได้สมปอง อย่าหุนหัน อย่าหุนหันเหิมหึก นึกประมาท จักอนาถ จักอนาถนอนเพลีย เสียข้าวของ
หน่อยของว่าซั่นเนาะ
แม้รอไว้ แม้นรอไว้เหมือนว่าได้ ได้ม้าทอง ตามทำนองอุปมา ตามทำนองอุปมาบรรดามี ช้าช้าดีเร็วด่วนไม่ควรไม่ควรการ ธุระอยู่ยังทน ทางไปไม่มีอหย่างคือว่า
หนทางไป
คือว่าบ่คองเด้อธุระอยู่ยังหนทาง ไปไม่มีภัย
ทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
ถิ่นสถาน
ถิ่นสถานโอ้มันมาอยู่พี่ โรคที่หนักจักหายไม่วายปาน ถึงเป็นนาน โอ้แม่ สิหายถึงเป็นนาน
เออสาธ
หายหนุอจะขอหาย
สาธุสาธุ
อย่างนี้ยาย
เรื่องลาภยศ
เรื่องลาภยศ
อืม
มีดอกจะบอกให้
เออมีอยู่ลาภยศก็มีอยู่อืม
อืมมีอยู่ ต่อนานไป คงจะสมอารมณ์หมาย ถ้าเป็นความเคืองขุ่นดูวุ่นวาย สู้ไม่ได
สู้ไม่ได้
้ กล่าวแก้ว่าแท้เอ่ย
อืมอ่าสุขภาพก็สิดีขึ้นอยู่
เออดีอยู่แก้ได้
เออดวงก็สิมีอยู่
ดีอยู่
จ้า
อ่าน เอาปีเก้าพุทธคนเป็นบ่
เอาเลยจ้า
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
แม่บุญอธิษฐานปีไหน
อภิวาทนาสีริสะนิจังวุ
ปีหกเก้าจ้า
หกเก้าเนาะ
ธาปจายโนจัตตาโลธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
สาธุ สิบสี่เก้า
เก้าโอ
เก้าโอ้คือเรื่องเล้ขดีเลยหมอ
เลขสวยเลขสวย
โอ้ก็ได้เลขเก้า
ก็ได้เลขสวยกันเลขเก้าเลย
ก็เลขเก้าที่แม่
เลขสวยสวย
สามสี่
ภาคแต่หมอเนี่ย
หกเจ็ดแปดเก้า
เลขเก้าเลย
เจ็ดแปด
มันจะเป็นดีเนาะผู้บ้านเรา
เก้า
นกเข้าพี่ถือมิจะให้
<laughs> แม่ก็ถือดีคือกัน เลขเก้า ใบที่เก้าเขาความ อุปมา อุปมาตัวมัจฉา ชาติสุด ได้หยุด อย่าง
ได้หลุด
ได้หลุดถอน ประเสริฐประเสริฐ
ประเสริฐศัพท์
ประเสริฐทรัพย์ กับรางเป็นมังกร
กับร่างกับร่าง
บ่
กับร่างเป็นมังกร
กับร่างเป็นมังกร
โอ้ดีจังเลยหมอ
เฮ้ย แม้จะจรหายลาภ จง จงทราบดี อยู่ประจักษ์ทักษิณประจิตทิศ
ประจิมทิศ
ประจิมทิศ ลาภสถิต ลาภสถิต
ริมทาง
ริมทาง ข้างวิถี แสวงหาง่ายดาย
ลาภอยู่ในทางอยู่ตลอด
แสวงหาง่ายดายภัยไม่มี
โอ้ยสบาย อืม มีแต่ลาภตลอดเลย
อืม
เหมือนวลีเหมือนวลี
อันเจ้าของเพิ่น
ลมหนุน เป็นบุญเรือ
อืม
โอ
มังก้รมังกรกับงูใหญ่ ยังกลายเพศ จงเห็นเหตุอัศจรรย์ หน้าฟันเหลือหน้าฟันเผื่อบ่ มันว่ายาย
เผือ เผือนั่นแหม
หน้า พันเผือ
อืม
ถึงจะหนาแรงโชคดียังมีเจือ
ถึงจะหน้าแล้ง
<laughs> โชคดียังมีเจือ
<laughs> เพื่อแหละ
ก็ได้เผื่อ
แม่นสิหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหยังก็ดีเบิด
อืม ก็ได้เผื่อ
อืม
วิทวัก ดัก วาริน
อืม
จะสมบูรณ์พูนเกิดประเสริฐสม
แม่นแล้งก็ได้น้ำมันนะ
ลาภอุดมเหลือดี มีทรัพย์สินมีบุญดีดี จะได้ ยนคนที่จาก เหมือนดังกิน ถามถึงคู่อยู่กิน ไม่ง่ายดายบ่มีคู่ได้แม่ จะสำเร็จ จะสำเร็จเสร็จพลันไม่ทันจิต แม้รีบคิด แชร์เชือน ไม่เหมือนหมายเรื่องครูนี่บ่สมปรารถนาเด้อได้แม่ ถ้า
สาธุสาธุ
<laughs> เอ้ยบ่ได้หัวซาถามถึงไข้ที่เป็นว่ามากมาย ในเรื่องหาย ในเรื่องหายยากหนอขอบอกเอย
สุขภาพบ่ดีปานใด จ้ะ
มีแต่สุขภาพ
เออแนวอื่นดีเบิดหา หาโชคหาลาภได้สบาย
อธิษฐานเอาค่ะอีแม่กง
เอาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเด้อยาย
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
โอ้
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
นี่บอก
วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอีอีแม่ไล่ได้สิบสามแล้ว
สิบเจ็ด
แปดเก้าสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อยู่คนละมุมเลย แม่กงกับแม่ไล่ได้ฟังทั้งนี้ แม่แสงกับแม่บุญได้ฟังทั้งนี้
นี่ของดีเริ่มเรียกตั้งตัวนี้ก่อนหมู่ตัวนี้
บ่
เริ่มเรียกตั้งก่อนดิ
อืม โอ้
ทั้งครึ่งพอ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด สาธุสาธุสาธุ
ขวาลายซ้ายดีนี่แม่นบ่ เอาดีเบิดทุกทางล่ะจ้ะ
ใบที่สิบเจ็ด
มีแต่หันไม่ได้ฟังกล่าวอัน
นะ มาฟังคำทำนายบัด
ที่สิบเจ็ด เนี่ยที่สิบเจ็ดมีกรรมมาตามคิด จะทำจิตเคืองขุ่นดูหุนหัน
โอ้บ่ดี
กับหาร้ายใส่ตัวชั่วสำคัญ
ฟังดู
คิดหมายมั่นว่าดี
ยายกงว่านั่น
ยังมี ยังก่อน
นั่นนั่น
เป็นยังไงเป็นยังไง
ยังมีซาม
บ่มีมือสิบ่หัน
จงหมั่นเล็ง เพ่งพิศ พินิจเหตุ
อืม
ค่อยสังเกตให้ทราบ อย่าหยาบหยาม เห็นดีแท้แล้วจงทำกรรมที่งาม จะสมความ คิดไว้ได้สบาย
อืม
เร่งรักด้วยกลัวผิด คิดให้มาก สงบปาก สงบปากกายใจให้เหลือหลาย ถามถึงคนเจ็บไข้ว่าได้คลาย โรคจะหาย คืนวันเป็นอันดี แม้เป็นความ
สุขภาพดี
แม้แม้เป็นความตามมืด ตามตามมืดดีสู้ จงเร่งรู้มีชัย ไม่เสียสี ในส่วนลาภแสนเลิศจะเกิดมี ยามลูกหนี้ใดๆ ไม่พบเอย จบบ่แม่
จบ
จบแล้ว
สงบปากสงบคำว่าสั่นจ้า
สงบปาก อีแม่บ่ดีปาก
เห็นบ่เห็นที่ยังเอา
นั่นล่ะปากบ่ดี
ตั้งจิตตั้งใจสงบเสงี่ยมมาสั่น
จะเป็นเป็น
ป้าบ้านลูกบัดที่นี่
สิเป็นกับปาก
ป้าเรียบร้อยแล้วเฮา
นั่นก็สิบ่เป็นหยัง
ขอพรจากเจ้าเจ้าแม่ตะเคียนแล้วเนาะสาธุสาธุจะแม่นๆค่ะ